ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากสาธารณรัฐอินเดียนะคะ มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวค่ะ ที่วัดแก้วโกวารามพระอารามหลวงค่ะ จังหวัดกระบี่ค่ะ ได้จัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุในส่วนของพระอุระอุรังคธาตุจากรัฐพิหาร สาธารณรัฐอินเดีย มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราว ณ วัดแก้วโกวาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ มีการจัดริ้วขบวนอัญเชิญ โดยมีนายสุวิทย์ สุริยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ประธานในพิธีอัญเชิญขึ้นสู่มณฑลพิธี พระราชสุทธิวิมลเจ้าคณะจังหวัดกระบี่ เจ้าอาวาสวัดกระบี่น้อย อัญเชิญประดิษฐานบนบุษบกชั่วคราวค่ะ ณ ลานพระอุโบสถ วัดแก้วโกวาราม พระอารามหลวง จังหวัดกระบี่นะคะ เป็นจังหวัดที่ สิบเอ็ด ของประเทศในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐาน ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญชวนค่ะ พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวชาวไทย และชาวต่างชาตินะคะ ร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายน จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาของทุกวันค่ะ ณ วัดแก้วโกวารามพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ